เพราะว่าคุณแม่เนี่ยคือต้องเก็บงบไว้เยอะๆเลยนะคะ ไปค่ะชุดแดนเซอร์ไปซักกันบ้างนะคะเหม็นอับมาก เชิญค่ะเชิญ เดี๋ยวน้ำค้างขอหายใจสักครู่หนึ่งนะคะ โอ้ยตายแล้วคุณแม่ขาดูสิคะ ไม่รู้ว่าน้ำค้างเนี่ยทำบุญด้วยอะไรค่ะดูสิมาอยู่ในกรุงเทพเสียอาคมนะเขารักน้ำค้างมากเลยค่ะน้ำค้างอยากจะได้อะไรเนี่ยเสียก็หามาให้ทุกอย่างเลย แต่ค้างเนี่ยก็ยังแปลกใจอยู่นิดนึงนะคะ ว่าเสียนี่นะเดี๋ยวก็เวฟไปเดี๋ยวก็เวฟมาบางวันก็มานอนกับน้ำค้างบางวันก็เวฟกลับไปบ้าน แต่ไม่เป็นไรค่ะแค่มีเงินทองให้น้ำค้างใช้แค่นี้น้ำค้างน่ะก็พอใจแล้วค่ะ แหมอิจฉาค้างกันละสิเห็นไหมแบบแบรนด์เนมทั้งตัวเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้ขอ fit check สักนิดหนึ่งนะคะ fit check fit check อ่ะ กระเป๋า หลุยทิ้งท้อง รองเท้ากุชชี่ สร้อยคาที่ เสื้อ ยาแนว ถุงน่อง สำเพ็ง จบค่ะ อุ้ยตายแล้วใครโทรมาเนี่ยเดี๋ยวสักครู่นะคะสักครู่นะคะ กิ้งกัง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  สวัสดีค่ะ น้ำค้างค่ะ ใครคะเนี่ย โอ้โห วันนี้จะชวนไปเล่นไพ่แล้วเหรอคะ ขาครบหรือเปล่าคะถ้าไม่ครบเนี่ยค้างไม่ไปนะคะ ค่ะอุ้ยมีสี่ขาเหรอคะมีใครบ้างคะเนี่ยเอามีน้ำค้างอุ้ยสวัสดีค่ะคุณหญิงขมิบสี ไม่ได้เจอนานเลยค่ะเดี๋ยวค้างไปด้วยนะคะ ฮะอะไรนะคะเสียถลอกศักดิ์ก็มาด้วย ดีมากเลยค่ะโอ้ยและอีกขาหนึ่งล่ะคะ อ๋อ สวัสดีค่ะคุณหญิงหีลัง ได้เลยค่ะเดี๋ยวค้างรีบไปเดี๋ยวนี้เลยนะคะรอสักครู่นะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเจอกันนะคะแค่ที่ค่ะเกียโอเคค่ะ ทิดเอ้ย